เราจะมารีวิวดวงปี 2020 และดูในอนาคตว่าปีนี้จะเป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้นวะถ้าความรักมีแฟนรักกันดี คนที่ได้ไพ่กองนี้นะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานสายครีเอทีฟฉันทำงานประจำครีเอทีฟรุ่งปังงานดีเด่นดัง การใช้ภาษาต่างประเทศ อุ้ยเพิ่งจบมา แก ฉันจะรวย <laughs> เฮ้ย ตรงมาก อันนี้ตรงมาก 5 4 3 2 1 สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Peach Panicha วันนี้เราก็จะมาในลุคของยิปซีโบฮีเมียนอะไรแบบนี้นิดนึง ก็ไม่มีอะไรค่ะ <laughs> เราจะมารีวิวดวงปี 2020 และดูในอนาคตว่าปี 2021 ปีนี้จะเป็นยังไงบ้าง เราเป็นคนไม่ได้ดูดวงเองนะคะ ทุกคนอย่างงว่า Peach เปลี่ยนอาชีพเป็นแม่หมออะไรอย่างนี้แล้วนะ ก็แล้วว่าการดูดวงมันอยู่กับชีวิตของทุกคนน่ะ ไม่มากก็น้อยเนาะแต่สำหรับเราเนี่ยเราจะเป็นคนแบบไม่ค่อยยึดถือเรื่องดวงอะไรมากนัก แต่ก็มีแบบสักส่วนหนึ่งให้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิต และมีสติในการใช้ชีวิตละกัน เรียกว่าเป็นแบบถ้าสมมติออนไลน์อย่างเงี้ยมีเว็บอะไรให้กดดูเล่นๆ รู้สึกว่าช่วงนี้อยากจะลองไปเช็คเหมือนเช็คเรตติ้งดวงนิดนึงว่าเฮ้ยช่วงนี้มันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเราก็จะไปแบบกดออนไลน์ดู ทีนี้เราก็ไปเจอหมอดูออนไลน์มาคนหนึ่งซึ่งดังมากใน Twitter มีน้องคนหนึ่งอ่ะเขาตอบไอตัว question ที่เราถามไปใน story อะว่าเฮ้ยถ้าดูดวงออนไลน์อะดูที่ไหนแม่นเขาบอกว่าเป็นหมอดูยอดฮิตแล้วก็ดูแม่นมาก ใน Twitter ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลยตื่นเต้นวะก็ Peach ก็จะมารีวิวดวงของ Peach เองให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่ามันจะตรงหรือมันจะ แม่นหรือมันจะอะไรยังไงไหมไปดูกันเลย เราจะไม่บอกนะคะว่าเป็นแหล่งไหนเป็นหมอชื่ออะไรอะไรอย่างนี้คลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใส่ไว้ค่ะ ใส่ไว้ ใส่ไว้เลยค่ะ ใส่ตัวโตๆค่ะ ใส่ตัวโต มาค่ะ เริ่มดูดวงกัน ซึ่งเราจะย้อนกลับไปดูก่อนว่าปี 2020 เนี่ย ดวงเราเป็นยังไงนะคะ เขาบอกว่าแม่นมากไปดูรีวิวแฮชแท็กแม่หมอคนนี้โอ้โห แม่นจริง ตรงจริง เราก็เลยทำข้อมูลมาระดับหนึ่งแล้ว ก็เลยขอลองใช้ข้อมูลอ้างอิงจากคุณหมอคนนี้ใน Twitter ละกันนะคะ มาเริ่มกันเลยที่กลับไปดูภาพรวมคร่าวๆก่อนปี 2020 ว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับดวงเราซึ่งแม่หมอคนนี้นะคะ เขาจะใช้วิธีการดูดวงเนี่ยคือการดูดวงแบบดูดวงไพ่ยิปซีเริ่มตื่นเต้นละมาค่ะ เริ่มกันนี่ใช้คอมอยู่นะคะ ใช้คอมดูแล้วเดี๋ยวเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันจะเป็นไง อันนี้เป็นภาพรวมปี 2020 แบบคร่าวๆนะ อันนี้ของเรา เขาจะมีไพ่ให้เลือกแล้วก็มีเลขบอก แล้วทีนี้เราก็น่าจะต้องตั้งจิตอธิษฐานนิดนึงเนาะ ตั้งจิตนิดนึงไพ่ที่เรารู้สึกถูกชะตา โอเค เราเลือกไพ่เลข 5 ค่ะ ตื่นเต้นนะเราไม่เคยดูดวงย้อนหลังอย่างนี้เลยอะของเรานะคะ เป็นปีที่แบบสบายๆอะค่ะ <laughs> มาอ่านกันช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยสบายๆมากเลยนะคะ คือยังไงดีเป็นแบบสบายๆเอื่อยๆ เป็นช่วงชีวิตที่ settle down ได้ดี ถ้ามีอะไรที่เคยเหนื่อยมาก่อนช่วงปีแรกนี้จะเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นสำหรับคนที่ยังเรียนหรือ plan จะเรียน มีโอกาสได้เรียนสูง หรือประสบความสำเร็จในด้านการเรียน งานอื่นๆ นอกจากครูก็น่าเบื่อไปนิด ถ้าครูก็จะดีในช่วงนี้ มีโอกาสได้ไปงานแต่งบวชบุญต่างๆด้วย ในช่วงนี้ความรักถ้ามีแฟนก็ชิลๆ ถ้าไม่มีแฟนก็แห้งๆ ครึ่งปีหลังเป็นช่วงเวลาที่สบายตัวหมายถึงเป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างสบายเหมือนครึ่งปีแรกแต่น่าเบื่อน้อยกว่า สบายจนไม่รู้เอา element ไหนมาพูดมันเรื่อยมันชิล ในบางแง่จะเบื่อบ้างโดยรวมอยู่ได้ แบบนี้ทุกเรื่อง มีโอกาสได้บิน อันนี้เน้นจะต่างประเทศ ถ้าความรักมีแฟนรักกันดี ถ้าโสดก็โสดสบายใจ การเงินค่อนข้างชิลไง ก็คือชิลหมดเลยนะคะ <laughs> ปีที่แล้วของเราขอรีวิวก่อนก็จริงๆเป็นปีที่จะเรียกว่าชิลไหมก็มันก็นิ่งๆนะ เพราะว่าเราก็ทำงานประจำใช่ไหมแล้วเราก็ทำ YouTube ด้วย แต่ถ้าอันเนี้ยเรารู้สึกว่าตรงไหมอาจจะตรงประมาณแค่ประมาณ 40% นะคะ ถ้าดูดวงย้อนหลังอันนี้ตรงแค่ 40% ชิลไหมก็รู้สึกว่าชิลแต่ก็เหนื่อยหรือเหนื่อยเป็นปกติอยู่แล้ว แต่มันเป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้พักเลย เพราะว่าพอเรามาทำ YouTube เนี่ยเราต้องอัดคลิปทุกเสาร์อาทิตย์ด้วย แล้วก็มันต้องเป็นคลิปทั้งไลฟ์สไตล์เนาะแล้วมันก็จะมีแบบเราต้องไปอัดเพลงที่เป็น cover ด้วยอะไรเงี้ยควบคู่กันไป แต่ปีที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ปล่อยเพลงออกมาเลย แต่เป็นช่วงที่เราเรียนรู้แล้วก็เราได้เรียนแต่งเพลง แล้วเราก็ได้ทำเก็บสต็อกเพลงไว้ ถ้าเรื่องการบินต่างประเทศได้บินก็ตรงค่ะได้ไปทำงานที่เวียดนามทำงานเวียดเจ็ตสั้นๆ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี ก็ถ้าเรื่องย้อนหลังก็กลางๆค่ะ ไม่ค่อยตรงมาก ต่อไปทุกคนก็จะเป็นการดูดวง 3 เดือนแรกในปี 2021 เขาบอกว่าเรื่องที่จะเจอในช่วง 3 เดือนแรกของปี 2021 นะคะ อันนี้จะมีไพ่ยิปซีให้เลือก แล้วหน้าไพ่เนี่ยจะมีลูกเต๋าเป็นรูปต่างๆให้เลือก เลือกอันนี้ละกัน เราจะเลือกรูปที่เป็นรูปลูกเต๋าที่เป็นเทียนและมีเปลวไฟ เขาบอกว่าได้งานใหม่ ได้อะไรใหม่ๆ คนที่ได้ไพ่กองนี้นะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานสายครีเอทีฟ ฉันทำงานประจำครีเอทีฟ ไม่ว่าจะเป็น Copywriter Editor Creative AE นักเขียน หรืออะไรต่างๆที่ต้องใช้ไอเดีย จะเป็นช่วงที่ดีมาก เป็นช่วงที่มีไอเดียใหม่ๆ โปรเจกต์ค่อนข้างเยอะ รุ่งปังงานดีเด่นดัง ถ้าไม่ได้ทำงานในสายนั้นก็ไม่ต้องกังวล จะมีงานใหม่เข้ามาใน 3 เดือนนี้ลองสมัครงานได้เลย มีงานใหม่เข้ามา มีโอกาสจะได้งานใหม่สูงมากๆ ถ้าได้ช่วงนี้จะได้งานที่ดี หรืออาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาต่างประเทศด้วยนะคะ หรือคนที่ทำงานประจำอยู่แล้ว และยังไม่คิดจะเปลี่ยนงานในช่วงนี้อาจจะมีความวุ่นวายนิดนึง หรือมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาให้สะสาง คนที่เป็น project manager โปรเจกต์เก่าปุ๊บมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาปั๊บหรือเปิด account ลูกค้าคนใหม่ คือมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาที่ค่อนข้างท้าทายก็จริงค่ะ ถ้าที่ทำงานที่ออฟฟิศก็คือมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่ค่อนข้างท้าทาย แต่มันอาจจะเป็นเหมือนโดยปกติอยู่แล้วไหมว่าทุกปีใหม่อะมันก็ต้องมีเรื่องโปรเจกต์ใหม่ๆดิ <laughs> ใช่ปะ ค่อนข้างท้าทาย แต่มันเป็นความวุ่นวายที่ดี เพิ่มประสบการณ์และเอาไปต่อยอดได้ ส่วนโปรเจกต์ใหม่จะให้ประสบการณ์ที่ดีกับคุณมากๆ เหนื่อยหน่อยนึงวุ่นวาย แต่ทำแล้วดีค่ะ ยินดีด้วยค่ะ จะจำ เฮ้ย ตรงมาก ตรงมากจริง อันนี้ตรงมาก เพราะว่ามันมีงานใหม่เข้ามาจริงๆ แล้วก็ในส่วนของงานประจำของเราอ่ะ เราก็มองทิศทางในการที่เราจะขยับเขยื้อน move on อะไรบางอย่างอยู่ด้วย ซึ่งก็เหมือนเป็นเขาเรียกอะไร เป็นสัญญาณที่ดีที่เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะได้งานใหม่ๆที่ดีด้วย แล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับอันนี้การใช้ภาษาต่างประเทศ อุ้ยเพิ่งจบมา แปลว่าอะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้ <laughs> โอเคค่ะ ประมาณนี้ละกัน แค่หัวเรื่องที่เราเลือกไพ่ใบนี้ได้ก็คือก็ตรงแล้ว ทีนี้ช่วงเดือนมกราเนี่ยเขายังมีหมวดให้เลือกอะยังไม่ค่อยเยอะนะคะ ตอนนี้จะมีดูดวงในอนาคตรวยอู้ฟู่ไหม อ่ะ ไปดูกัน นะคะ ก็เป็นไพ่ยิปซีแล้วนะคะ มีเบอร์ 1 2 3 4 เขาบอกว่าให้เลือกไพ่กองที่รู้สึกถูกชะตา เราเลือกไพ่เบอร์ที่2ค่ะ รวยแบบรวยเลย แก ฉันจะรวย <laughs> ฉันจะรวยแบบรวยเลยค่ะ รวยเลยค่ะ นี่เขาบอกว่ารวยเลยค่ะ ไม่แน่ใจนะคะว่าที่บ้านคุณมีมรดกตกทอด มีบริษัทหรือกิจการของครอบครัวที่คุณสามารถได้เงินจากตรงนี้ไหม ดูเหมือนคุณรวยอยู่แล้ว ไม่จริงค่ะ <laughs> ดิฉันไม่รวยค่ะ <laughs> ในอนาคตเลย ยิ่งดูรวยเข้าไปใหญ่ ถ้าในปัจจุบันคุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณรวยอู้ฟู่ขนาดนั้น ในอนาคตคุณจะรวยขึ้นอีกค่ะ หรือในบางคนที่ฐานะธรรมดา หรือในบางคนที่ฐานะธรรมดา ถ้าแต่งงานปุ๊บจะโชคดี ได้คู่ดีที่มีธุรกิจ มีเงินในกงสี หรือเล่นหุ้นมาตั้งแต่เด็ก ในช่วงเวลาที่คุณสร้างครอบครัวได้ ไม่ว่าคุณหรือคนที่จะมาแต่งงานกับคุณในอนาคตรวยแน่นอน รวยมาก <laughs> รวยมาก ยินดีด้วยนะคะ ก็คือหมอดูดวงให้ดิฉันแล้วนะคะ ว่าในอนาคตรวยมาก ยินดีด้วยไปแล้วนะคะ <laughs> เฮ้ย เราก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะบางทีการดูดวงอ่ะมันทำให้เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตเนาะเหมือนถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยแกในอนาคตอะแกจะรวยมาก เราก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะต้องรวยแน่เลย พอแบบเหมือนในความคิดเราฉันจะต้องรวยฉันจะต้องรวย มันก็ทำให้เหมือนเรามีไฟในการแบบต้องไปทำงานต้องขยันเก็บเงินหรือว่าเนี่ยหรือขนาดอันเนี้ยบอกว่าถ้าแต่งงานปุ๊บจะโชคดีได้คู่ที่มีธุรกิจ คือบางคนก็อาจจะทำให้แบบไปหาแฟนแล้วก็แต่งงานเลยอะไรอย่างเงี้ยการดูดวงมันจะ มันนำทางความคิดเรานำทางความเชื่อเราแล้วก็นำทางทัศนคติและสู่พฤติกรรมอะไรแบบเนี้ยให้เราเป็นแบบนั้นได้เหมือนกันนะทีนี้นะคะคือไม่อยากดูเรื่องรวยอีกแล้วอะอยากดูเรื่องแบบงานสุขภาพความรักบ้างแต่พอดีแม่หมอยังไม่ได้เปิดการดูประเด็นอื่นๆมานะคะสำหรับต้นปีนี้เมื่อกี้บอกว่ารวยไหมใช่ไหมอันนี้ต่อไปคือดวงคุณจะรวยด้วยวิธีไหนนี่ก็คือช่วงที่แม่หมอเพิ่งปีนี้เพิ่งมีประเด็นนะคะมันมีประมาณ3ประเด็นก็คือดูดวง3เดือนแรกในปี 2021 ในอนาคตรวยอุ้มฟู่ไหมแล้วก็ดวงคุณจะรวยด้วยวิธีไหนงั้นอันสุดท้ายค่ะดวงคุณจะรวยด้วยวิธีไหนตื่นเต้นแล้วอันสุดท้ายนะคะขอตั้งจิตอธิษฐานในการเลือกไพ่สักนิดหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นเบอร์1 2 3 4ให้เลือกอีกแล้วไพ่ถูกชะตาเรารู้สึกว่าน่าจะเป็นเบอร์1 1 1 1 1 1 1 1 1 1เพลงไม่ได้เข้ากับการที่จะเป็นยิปซีและแม่หมอเลยนะคะตอนนี้ ว้าวเขาบอกว่าเราจะรวยด้วยวิธีการสร้างธุรกิจซึ่งตรงกับสิ่งที่เราอยากจะทำในอนาคตอ่านกันค่ะแค่หัวก็น่าอ่านแล้วคนที่จับได้กองนี้ถ้าอยากรวยจริงๆคุณต้องทำธุรกิจต้องสร้างอะไรของตัวเองขึ้นมาหรือใครที่มีธุรกิจของที่บ้านอยู่แล้วก็ให้ต่อยอดธุรกิจของที่บ้านไปคือถ้าไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจคุณจะรวยได้ยากจะต้องสร้างต้องมีอะไรเป็นของตัวเองมันจะรวยจากน้ำพักน้ำแรงในการทำธุรกิจซึ่งธุรกิจที่ว่าจะคิดตัว product ขึ้นมาเองแล้วสร้างเป็นแบรนด์ใหม่ก็ได้หรือจะซื้อมาขายไปแต่มันต้องทำอะไรบางอย่างและต่อยอดทำงานจากมันคุณจะใช้เงินทำงานไม่ได้ต้องสร้างต้องลงแรงมีโอกาสรวยนะคะมีโอกาสที่เจอธุรกิจที่เหมาะสมกับคุณหรือกรณีคนที่ไม่มีหัวธุรกิจจริงๆไม่มีเวลาแนะนำให้ร่วมหุ้นกับเพื่อนกับญาติไปช่วยบริหารได้เหมือนกันสู้ๆค่ะอวยพรให้คุณร่ำรวยนะคะก็แม่หมอนะคะได้อวยพรมาให้เราแล้วนะคะรู้สึกว่าเรามีไฟแล้วนะคะสำหรับข้ออื่นๆเนี่ยมันก็จะมีอย่างถ้าสมมติคนเลือกเบอร์2เป็นเก็บเงินเพื่อการลงทุนต่อยอด3ปรับนิสัยใช้เงินให้น้อยลง4ต้องทำหลายอย่างถึงจะรวยก็แล้วแต่นะคะวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวดวงย้อนหลัง 2020 กับดวงในอนาคต 2021 ก็เราจะบอกว่าจริงๆการดูดวงอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดก็อยากให้ทุกคนเหมือนดูดวงได้แต่ว่าเราว่าทุกอย่างอ่ะมันขึ้นอยู่กับการกระทำเราด้วยสมมุติว่าดวงบอกว่าจะรวยแต่ถ้าเราไม่ได้ทำงานเราไม่ได้ขยันเงี้ยมันก็เป็นไปได้ยากถูกไหมคะดังนั้นเราว่าการกระทำเนี่ยสำคัญมากๆสำคัญมากๆเลยในการที่จะทำให้เกิดอะไรบางอย่างขึ้นได้ในอนาคตหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการแบบมีสติในการใช้ชีวิตสมมุติดวงเขาบอกว่าคุณจะต้องระวังอุบัติเหตุอะไรแบบนี้เราก็อย่าไปกังวลมากเกินไปว่ามันจะต้องเกิดอุบัติเหตุแต่ให้เอา เรียกว่าการดูดวงอะไรบางอย่างนั้นน่ะมาเป็นข้อควรระวังแล้วก็แนวคิดในการที่จะมีสติในการใช้ชีวิตไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ หรือว่าไม่ให้เกิดสิ่งเหล่านั้นที่เขาเตือนไว้ประมาณนี้มากกว่านะคะ เราก็คิดว่าอย่างนี้แหละค่ะ เรียกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ซึ่งก็แล้วแต่ความเชื่อของส่วนบุคคลค่ะ ก็ประมาณนี้ เพราะจริงๆแล้วบางคนน่ะการดูดวงมันเป็นการที่แบบนำทางให้เขามีกำลังใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขาแบบมีชีวิตต่อได้จริงๆนะบางคนสำหรับบางคน วันนี้พี่ก็มารีวิวการดูดวงประมาณเท่านี้นะคะ ยังไงก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเราดูหมอไหนใน Twitter ก็ลอง inbox มาหาเราแล้วกัน เดี๋ยวเราจะแอบกระซิบบอกไปให้ว่าใครนะคะ ยังไงอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้เราด้วยนะคะ จะได้เจอคลิปใหม่ๆก่อนใคร วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Peach Panicha.